นะโมพุทธายะ จะพะกัสสะ สะกะพะจะ อิติปิโสภควาติ ไตรสรณาคมอสังอิสุโลปุตสะพุทธะ อิสุวาสุสุวาอิเมตัญจะ สัพพะโลกัสสมิง อสิสัตติทะนูเจวะ สัพเพเตอาวุธานิจะ ภัคขะภัคคาวิจุนนานิ โลมังมาเมนะพุทสันติ ตะกรุดคู่ชีวิต คือตะกรุดที่คุ้มครองป้องกันชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง ซึ่งแต่เดิมนั้นมีตำนานว่า หลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่า จังหวัดพิจิตร เป็นองค์ปฐมผู้สร้าง และต่อมามีลูกศิษย์ไปศึกษาจากหลวงพ่อโพ มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ได้แก่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อพิษวัดขมังจังหวัดพิจิตร ซึ่งทั้งสองรูปนี้ถือว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องของหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่า ซึ่งนับเป็นมหามงคลโอกาสอันดียิ่ง ที่คณะศิษยานุศิษย์ท่านพระมหาผ่องสมฤกษ์ สมเด็จพระสังฆราชแห่งราชอาณาจักรลาว ซึ่งทรงเจริญพรรษายุกาลนานถึงหนึ่งร้อยพรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ท่านพระมหาผ่อง ได้เมตตาให้ศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดสร้าง ตะกรุดคู่ชีวิต ตามตำรับของหลวงพ่อโพ วัดวังหมาเน่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อพิษวัดขมัง ขึ้นเป็นครั้งแรก ในการจัดสร้างตะกรุดคู่ชีวิตครั้งนี้ ทางศิษยานุศิษย์ ได้จัดสร้าง จำนวนสี่เนื้อด้วยกัน ซึ่งเนื้อที่หนึ่งคือ เนื้อทอง สอง เนื้อเงิน สาม เนื้อทองเหลือง สี่ เนื้อทองแดง ทั้งนี้ เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ทั้งใกล้และไกล ได้มีโอกาสบูชาติดตัว ซึ่งเป็นสิริมงคล และคุ้มครองป้องกัน ภัยอันตรายของชีวิต ถือได้ว่า ผู้ที่มีตะกรุดคู่ชีวิตไว้ครอบครอง ถือว่าเป็นผู้มีโชคอย่างยิ่ง